นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่นชมผลความสำเร็จจากการเปิดต้อนรับผู้เข้าชมทั่วโลกอย่างเป็นทางการของอาคารแสดงประเทศไทยที่สร้างขึ้นภายใต้แนวคิดการขับเคลื่อนสู่อนาคตภายในงาน World Expo 2020 ดูไบ ณ เมืองดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเป็นโอกาสดีที่ไทยจะได้สร้างความเชื่อมั่นผ่านศักยภาพและความพร้อมด้านเทคโนโลยีดิจิทัลการขับเคลื่อนประเทศด้วยนวัตกรรมผ่านนโยบายดิจิทัลไทยแลนด์ 4.0 รวมถึงวิสัยทัศน์ในการมุ่งเป็นศูนย์กลางดิจิทัลในภูมิภาคควบคู่กับการเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการค้าการลงทุนการเดินทางการขนส่งและจุดหมายการเดินทางของประชาชนทั่วโลกซึ่งเชื่อมั่นว่าจะเป็นโอกาสต่อยอดตามนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยโอกาสนี้นายกรัฐมนตรียังได้ชื่นชมโครงการที่เปิดโอกาสให้ตัวแทนเยาวชนอาสาสมัครไทยมีส่วนร่วมและเป็นตัวแทนประเทศไทยประจำอาคารแสดงประเทศไทยเพื่อให้เยาวชนมีส่วนร่วมกับรัฐบาลในการพลิกโฉมประเทศไทยให้มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนเพื่อวันนี้และวันข้างหน้าสำหรับคนไทยทุกคนโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่านายกรัฐมนตรีมั่นใจว่าการแสดงศักยภาพของไทยในงาน World Expo 2020 ดูไบจะสามารถดึงดูดการลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติได้ตลอดจนจะช่วยส่งเสริมและประชาสัมพันธ์แผนการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติของไทยทั้งที่เริ่มดำเนินการแล้วและกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตได้แก่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์โครงการสมุยพลัสโครงการส่วนขยายของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ 7+7 และแผนการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแบบไม่ต้องกักตัวระยะที่ 2 ที่จะเริ่มในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ใน 5 จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร ชลบุรี เชียงใหม่ เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งคาดว่าจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจพยุงอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกระจายรายได้สู่ชุมชนและรักษาการจ้างงานช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศจากสถานการณ์โควิด -19 สำหรับงาน World Expo นั้นถือเป็น1 ใน 3 ของงานยิ่งใหญ่ระดับโลกจัดขึ้นทุกๆ 5 ปีภายใต้การกำกับดูแลขององค์การระหว่างประเทศว่าด้วยงานมหกรรมโลกโดยอาคารแสดงของประเทศไทยประกอบด้วย 3 พื้นที่หลักได้แก่นิทรรศการบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์แนวทางการพัฒนาประเทศไทยในอนาคตพื้นที่เชิงพาณิชย์ที่ประกอบไปด้วยร้านอาหารร้านขายของที่ระลึกและโชว์เคสไทยแลนด์ 4.0 การประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวและเวทีการแสดงศิลปะประเพณีไทยผมธิดาทิพยานนท์รายงานค่ะ